และนี่จะเป็น seed ที่หายากที่สุดในเกม Minecraft แล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือ clickbait กันแน่ เอาละครับ seed แรก seed Mansion Portal เดี๋ยว Portal มันอยู่ในแมนชั่นได้ไงอ่ะ เอ้ยโย นั่นมันอะไรครับหน้า โอกาสเจอก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเค ต้องไปลองครับ ไม่ลองไม่รู้ และตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมแล้ว ซึ่งถ้าดูจากตรงเกิดก็ไม่น่ามีอะไรแปลกนะ แต่ที่พิกัดที่เขาให้มาก็คือ แบบนี้เลยนะ พิกัดนี้งั้นผมว้าไปเลยครับ อืม ว้ามาแล้ว เฮ้ย เอ้ยโย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดเป็น peaceful ก่อน ทุกคนดูสิ คือมันเป็นเรื่องจริงครับ ที่เราวาร์ปมาแมนชั่นปุ๊บ จะเจอ Stronghold ว้าว แล้วมี Eye of Ender พร้อมสามอันด้วย คือ Stronghold มันติดกับอันนี้หรือว่าแค่ Portal อ่ะ oh my god นี่มันทั้ง Stronghold เลยนี่ว่า แล้วมันเป็นไปได้ไงอ่ะที่มันเกิดแบบเกิดในแมนชั่นอ่ะทุกคน งั้นผมลองเข้าไปดูไหม ว่ามันจะผิดปกติหรือเปล่า มาแล้วครับผม นี่วางไปเลย มาดูกันว่าข้างในจะปกติหรือเปล่า โอเคเข้ามาใน End Portal แล้วเข้ามาใน ดี เอ แล้วครับ ซึ่งก็ดูปกติ ถือว่า seed นี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคนไม่ใช่clickbait เลย seed ที่มีไอเทมแปลกที่สุดในเกม Minecraft ครับทุกคนและเขาก็เข้ามาอยู่ใน seed แล้ว แล้วจะมีหมู่บ้านทะเลทรายอยู่ แล้วยังไงต่ออ่ะ เฮ้ย มีพีระมิดอ่ะฮะ แล้วมีไอเทมแปลกคืออันไหนอ่ะ กล่องนี้หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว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 มี Among Us Totem อยู่ในกล่อง เป็นไปได้ไง และตอนนี้ผมก็อยู่ใน seed ของ Among Us แล้วครับทุกคน ดูเหมือนไม่เห็นเหมือนใน seed ที่เขาใส่เลยนะ ทุกคนจำได้ไหมตอนที่เขาเปิดคลิปมันจะมีหมู่บ้านทะเลทราย ซึ่งผมไม่มีงั้นผมจะว้าไปหาหมู่บ้านทะเลทรายเลยละกัน และตอนนี้ผมก็อยู่ในหมู่บ้านทะเลทรายแล้วพีระมิดก็ ไม่เจอ งั้น ผมหาแถวๆนี้ดูละกัน เผื่อเจอพีระมิด เอาพูดไม่ทันขาดคำก็เจอแล้ว แต่เราต้องดูอ่ะว่ามันจะมี Among Us หรือเปล่า โอเคครับ เรามาดูกันว่า Among Us จะมีอยู่จริงหรือเปล่า สวัสดี Creeper ลงไปเลยครับ อืม ฮึบ ไม่มี ฮึบ ไม่มี กล่องนี้แน่นอน อึบ อ้าว ไม่มี กล่องสุดท้ายแล้วครับ ว่าจะมี Among Us หรือเปล่า เฮ้ยจึบ เฮ้ย มีจริงด้วยทุกคน หยอกหยอกเล่นมัน มัน มันเป็นภาพเฉยๆ <laughs> สรุปเราโดน clickbait นั่นเองไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้ seed เวอร์ชันใหม่ที่มีครบทุกอย่างในเกม Minecraft เอ้ย นี่มัน Blacksmith สาม สี่หลังแล้ว แล้วนี่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วยนะ Cherry Grove แล้วข้างล่างนี้ Stronghold อะไรกันครับเนี่ย oh my god ข้างล่างนี้มีกล่องเหรอ อะไรอะกล่องอะไรอะโอ้กล่องสมบัติครับ เฮ้ยเวอร์ชันใหม่ยังออกไม่นานเลย เจอ Trial Chamber ด้วย oh my god เรามาดูต่อไปนะเขาจะเจออะไรอีก เออเดินมานิดนึง มี diamond เออ diamond ก็หาเองได้นี่ โอ้ Diamond อย่างเยอะเลยครับทุกคนดูสิ มีกี่อันวะน่า oh my god Skeleton Spawn โอ้โห คือมีครบทุกอย่าง ถ้าเราเล่น seed นี้คือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ อันนี้เขาลองในเวอร์ชันอะไรอ่ะ เวอร์ชันน่าจะ Bedrock นะ ถ้าให้ผมเดา ใช่ไหม เฮ้ย Bastion กับ Fortress ก็อยู่ด้วยกัน โคตรสุดยอดเลยอันนี้ เราอยู่ในเกมแล้วอันนี้มาแปลกนิดนึงผมอยู่ในเอ่อ Bedrock นะ ซึ่ง เฮ้ย เกิดมาก็เจอหมู่บ้านเลยว่ะ Blacksmith หนึ่งอัน ผมขอปรับเป็น Spectator Mode ก่อนนะ ปรับตรงไหนเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยแฮะในนี้ โอเคมาครับมาสำรวจดู อันนี้คือ Blacksmith แล้วหนึ่งเฮ้ยทำไมแถวๆนี้ดูแปลกๆนะ เดี๋ยวค่อยเช็คละกัน สอง สาม สี่ เฮ้ย มีสี่หลังเลยครับทุกคน Blacksmith แล้วก็มี Rune Portal อยู่ตรงนั้น Cherry Grove อีก แต่ทะเลดูแปลกๆอะมันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ มันดูแบบโล่งๆอะทุกคนดูสิ โอเคลงมาข้างล่าง โอ้ ก็ว่าแล้วทำไมแปลกๆ ลงมาปุ๊บเจอ Stronghold เลย เฮ้ย จริงวะเนี่ย Stronghold แล้วอย่าบอกนะว่าข้างล่างแถวๆนี้จะมี Trial Chamber นั่นไง ตรงมาแค่แบบนิดเดียวอ่ะ ตรงนี้อ่ะ ตรงตรงทะเลทรายนี้นะ แล้วก็ลงไปเจอแล้ว Trial Chamber ผมว่าผมต้องลองเล่น seed นี้แล้วแหละ คือมันแบบมีทุกอย่างพร้อมเลยอ่ะ สุดยอด งั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอะสิ ไม่ใช่clickbait แล้วมีอะไรอีกนะ มีผึ้งครับ อู้แล้วตรงข้างล่าง Stronghold ก็มีถ้ำด้วย แถมมีเพชรเยอะอีก Oh my god ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคนไม่ใช่clickbait เลย Seed ที่มีกรง spawn มากที่สุดในเกม Minecraft ก็คือโว้โวอันนี้ สอง อันแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตั้ง แปด อันเลย เป็นไปได้ไงอ่ะ seed นี้ มีกรง spawn ตั้ง เจ็ด แล้วก็ แปด Oh my god อันนี้ไม่น่าเชื่อเลยฮะ แต่เราก็ต้องไปลองอ่ะ และตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมแล้วซึ่ง seed นี้ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะ แต่ผมจะตามพิกัดไปเลยก็คือ แปดสิบเก้า สามสิบห้า warp ไปเลย let's go เอ้า ตรงนี้เลยเหรอ ใช่ปะเนี่ย ลงไปปุ๊บ เอ้ยโย เจอหนึ่งอันแล้ว เฮ้ย เป็นจริง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พระเจ้า เอิ่มเก้าอันจริง ๆ ใช่ไหม ไหนลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า <gasps> Oh my god แล้วข้างๆมี Trial Chamber อีก เฮ้ย คือจะ lucky ไปไหนอะ seed นี้ก็คือแบบมีครบเลยอะถ้าแบบจะฟาร์มเวล โอเค เรื่องจริงแล้วก็ไม่ใช่clickbait แถมมีเพชรอีกด้วยตรงนี้ Oh my god โอเค ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคนไปลองกันได้นะ seed นี้เลย โอเค เรามากัน seed แรก เดี๋ยวนะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ บูลลี่ villager กันเหรอ เฮ้ย อย่าทำงั้นเสโหเดี๋ยวนะ นี่มัน stronghold ไม่ใช่เหรอทำไมมันอยู่ข้างบนของ villager เลย คือมันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง ไม่ใช่ว่า stronghold มันควรอยู่ข้างล่างเหรอทุกคน งั้นเราต้องไปลองแล้วแหละ โอเค warp มาแล้วซึ่ง เอ่มผมก็ warp มาตามพิกัดที่เขาบอกนะ ซึ่งมันก็จริงแหละที่มันจะมีหมู่บ้านร้างแต่ Stronghold ผมอยู่ไหน Stronghold ห้องสมุดผม เอ๊ะ ตรงนี้มีกล่องครับ ขอเปิดดูหน่อย มี emerald เองอะ Stronghold ไม่เจอแฮะ งั้นผมขอมุดไปข้างล่างนี้ดูว่ามันจะมีหรือเปล่า ปึ๊บลงไปแล้วอืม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  ไม่มี โอเค แสดงว่าผมถูกหลอกแล้วครับทุกคน เอยเอย เอาล่ะ seed สุดเจ๋งที่เป็นภูเขาโว้วเดี๋ยวนะ นี่มันภูเขาที่แบบมันลอยอยู่อ่ะอืมมันก็ดูปกติไม่ใช่เหรอ อุ้ยมันมันลอยอยู่ก็จริงแต่มันมีหมู่บ้าน taiga ด้วยครับทุกคน oh my god แล้วเราก็เกิดที่นี่เลย คือเราเกิดมาปุ๊บเจอเลย แล้วก็จะมีภูเขาที่สูงมากกว่า สองร้อยห้าสิบบล็อก <gasps> แล้วก็มีหมู่บ้านข้างๆอีก oh my god ผมว่ามันโคตรสวยเลยนะอันเนี้ยภูเขาพวกเนี้ย งั้นไปลองกันครับ seed ภูเขาแบบนี้ผมว่ามันเจ๋งดี ฮัลโหลครับทุกคนนี่ โอ้โห ดูภูเขาพวกนี้สิ มันมันมันเหมือนแบบติดทีละเกาะแบบลอยอยู่อะเกาะนี้ก็ลอย เกาะนี้ก็ลอย โอ้โห มีเกาะลอยฟ้าเต็มเลยครับทุกคน โอเคแล้วผมจะมาดูข้างๆนี่อู้มี shipwreck เรือที่พังแล้ว ว้าว ไหนดูซิว่าข้างในนี้มีอะไรเอ่ย เออมีชุดเกราะครับแล้วก็ pumpkin ฮัลโหลภูเขาอู้นี่ไงทุกคนหมู่บ้าน โอ้ ทำไมมีแค่หลังเดียวอ่ะ แล้วหลังมันดูแปลกๆ อ๋อไม่แปลก มีแค่หลังเดียวหรอ ไหนผมลองบินดูซิ นี่ไง แถวนี้ก็มี แต่มันแปลกๆอ่ะ มันอยู่บนแบบภูเขาเลย แล้วทุกคนอันนี้คือไฮไลท์เด็ดเลย seed นี้มีภูเขาที่โคตรจะสูง ต้นไม้นั่นดูสวยดีนะ นี่คือภูเขาที่สูง สองร้อยห้าสิบ บล็อกครับทุกคนโหถ้าผมไปแบบ ถ้าขึ้นไปเองนี้เหนื่อยอ่ะ สูงมาก โคตรสูงเลย แล้วข้างๆนี้ก็มีหมู่บ้านด้วยครับ หมู่บ้านเยอะจังเลยแฮะ นี่ผมก็บินมานานอยู่นะ มันมันสูงมากอะเลยก้อนเมฆด้วยซ้ำโอ้ ผมชอบต้นไม้เนี่ย สวยดี ถ้าผมลองยืนตรงนี้นะ โอ้ my god <laughs> เหมือนเกือบเห็นทั้ง map โอเค ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ แล้วก็ภูเขาโคตรสวยเลย ไปกันต่อไปกันเลยครับ Seed shipwreck ที่หายากที่สุดในเกมแล้ว โอ้โหทำไมทำไมเรือมันแบบมันมันอยู่ข้างบนน้ำแล้วมันโคตรสวยเลย แล้วมีโจรสลัดด้วยครับ แล้วก็ข้างๆจะมีหมู่บ้านที่โหแล้วจะมีหมู่บ้านอีกหลังหนึ่งคือแบบจะเป็นหมู่บ้านซอมบี้อย่างนั้นหรอ แล้วก็มี map ด้วยครับทุกคน ว้าวผมว่าอันนี้มันเป็น seed ที่ very good สุดยอดนะครับ ผมว่านะ นี่คือหมู่บ้านที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้วแหละ ดูครับมีต้นไม้อันสวยงาม อันแสนใหญ่แล้วก็ <gasps> เรือ ผมพร้อมออกเรือ อืมเอวเอว โคตรสวยอะรวมกับ shader ก็คือแบบ perfect มากเลย seed นี้ ข้างในนี้ โอ้โห มีข้าวอย่างเยอะเลย ห้าสิบเจ็ด อัน แล้วข้างหลังนี้ก็มีอีกใช่ไหมฮึบโอ้มีสมบัติอยู่ครับ แต่ไม่ไปหาละเฮ้ย seed นี้ผมว่าน่าสนใจอยู่นะ ถ้าเอามาแบบเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ย ดูเรือครับ โอ้ สวยจัดเลยครับ โอเค ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องจริง Seed ที่มีประตู End Portal สอง อันในพร้อมกันโว้วเดี๋ยวผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย มันมันทำได้จริงเหรอ แล้วถ้าเราเข้าไปคือมันจะเป็นอันเดียวกันไหมว้าว โอเค ขอหยุดไว้ก่อน ผมว่าอันนี้น่าจะจริงหรือเปล่า เพราะมันก็เป็นไปได้นะ โอเค ไม่ลองไม่รู้ครับ ตอนนี้ผมก็วาร์ปมาแล้วในพิกัดแล้วก็ Stronghold สองอัน ใช่ไหม ไม่ใช่ Stronghold สองอันดิ End Portal สองอันครับทุกคนเอ่อเฮ้ย ข้างบนนี้มีหมู่บ้านด้วยอ่ะ แล้วก็มี pillager ด้วย งั้นผมจะลงไปดูนะ แต่ก่อนอื่นใส่ night vision ก่อน ทำให้สว่างก่อนนะ แล้วเราก็ลงไปเลย Let's go let's go เจอไหมนะ อู้ ผมเจอ Stronghold แล้วแต่มันอยู่ไหนอ่ะ ว้าว นี่ไงทุกคนผมเจอแล้วหนึ่งอันนะหนึ่งอัน แล้วถ้าผมบินขึ้นไปผมควรเจอในอีกหนึ่งอันฮึบ oh my god นี่มัน โอ้โห ไม่ไม่น่าจะเชื่อว่ามันจะเป็นจริง ซึ่งมันเป็นสองอันเลยอะแล้วผมขอ test อะไรสักอย่างหนึ่งหน่อย นี่ผมจะมาทดสอบวางดูว่ามันจะติดทั้งสองอันหรือเปล่าฮึบอ่าอันนี้ติดแล้วข้างล่างล่ะ ขอขุดลงไปหน่อยนะ ติดหรือเปล่า ฮึบ อู้ ติดทั้งสองอันเลย แต่ผมคิดว่าข้างในนั้นก็น่าจะเหมือนกันแหละใช่ไหมเออ ผมว่าน่าจะเหมือนกันแหละนะ โอเค ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องเรื่องจริงนะทุกคน ไปลองกันได้ Seed ที่มีหมู่บ้านเดี๋ยวนะ เขาเขียนไว้ว่า seed ที่เป็นแบบว่าหมู่บ้านเล็ก ๆ อันนี้มันไม่เล็กแล้วนะ อันนี้มันใหญ่มากเลย ซึ่งเป็น seed ที่มีหมู่บ้านโคตรใหญ่ เรียกไงดีอ่ะ หมู่บ้านมันเยอะมากเลย แล้วมันก็อยู่ตรงน้ำด้วยฮ่อทุกคนขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อน มันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า ผมว่าน่าจะถูกหลอกแล้วแหละ ผมว่าผมไม่ลองผมก็รู้แล้วอันนี้ว่า มันหลอก มันหลอกแน่นอน โอเค ตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านที่โคตรจะปกติเหลือเกิน แล้วหมู่บ้านเยอะๆผมมาหายไปไหนอ่ะ เอ้ยอย่าบอกนะว่าผมถูก ผมถูกหลอกแล้วนะ อุ้ยแสบตาจัง อืม shader ช่างแสบตาจริงๆ ทุกคนผมโดนหลอกอ่ะ seed มันไม่จริง แล้วทำไมเขาต้องหลอกผมอย่างนี้ ผมเศร้านะเนี่ย <laughs> แต่อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เอาล่ะ seed ที่ยากที่สุดในเกม Minecraft ครับทุกคน ก็คือ seed ที่เดี๋ยวนะมันเร็วเกินไป ก็คือเราจะเกิดตรงที่แมนชั่นครับทุกคน เราจะเกิดที่แมนชั่นข้างบนของแมนชั่นเลย แล้วข้างๆก็จะมีหมู่บ้านอยู่ครับผม แล้วก็มี rune portal ด้วยแฮะ โอ้ แล้วแล้วข้างล่างหมู่บ้านก็ก็เป็น stronghold เลยไม่ใช่เหรอ มันมัน มันจะยากตรงไหนอ่ะ เพราะมันมี Stronghold ใกล้ๆเลยนี่ โอเคครับ เขาจะไป Stronghold แล้ว แล้วก็ไปเลยครับผม เอาไปสิ โอเคครับผมอยู่ใน Stronghold แล้วซึ่ง <gasps> เดี๋ยวนะ คือ โอเคผมเข้าใจแล้วทำไมมันถึงยาก เราจะสู้มังกรยังไง ถ้ามันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย มัน มันสู้ยากนะแบบเนี้ย โอ้โห โอเค ไม่ลองไม่รู้ครับ เราต้องไปลองว่ามันจะมีจริงอยู่หรือเปล่า และตอนนี้ผมก็อยู่ใน seed ที่ยากที่สุดแล้วผมก็เกิดอยู่ในเอ่อแมนชั่น โอ้โห โคตรอันตรายอ่ะ สมมุติว่าเราเป็น survival mode อย่างเงี้ย ผมเล่นนี่ผมโคตรยากเลยนะ ผมต้องเดินมาตรงนี้ใช่ไหมไหนอะหมู่บ้าน หรือว่าอีกข้างหนึ่ง ผมว่าน่าจะอีกข้าง อ๋อ ตรงนี้ โอเค ผมต้องเดินมาตรงนี้ แล้วก็หนีไปยังหมู่บ้านให้เร็วที่สุดดีกว่านะ อู้แต่แถวนี้สวยนะเนี่ย ฝั่งนู้นเป็น Cherry Grove แล้วก็มี snowy ด้วยครับ เอ้ย มันก็ดีนี่ไม่ได้แย่ แต่มันจะไม่ใช่แค่นั้นนะสิทุกคน เพราะว่าข้างล่างนี้จะมี Stronghold ก็ปกติดีนะ ไหนอะ End Portal ผม เออหาแป๊บ เอาล่ะ ผมเจอแล้วครับทุกคน นี่ End Portal ซึ่งมีลูกตาสองอันพร้อมแล้ว โอเค ไปกันดีกว่าว่า เราจะเจอที่แบบมันไม่มีพื้นใช่ไหม โอเค ไปกันเลย ไหนขอดูหน่อยว่ามันจะสู้ยากแค่ไหนอ่ะ โอ้โห มันเป็นเรื่องจริงว่ะทุกคน แล้วเราจะสู้ยังไงเนี่ยเอ่มผมต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยิงจากไกลๆอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้มังกรอะไรวะน่ะ เมื่อกี้มันลงมาอย่างนี้เลยโคตรเร็วเลย เอาอีกรอบ โอ้โห ขึ้นก็โคตรเร็ว ลงก็โคตรเร็ว ตอนนี้ผมจับภาพ โอ้โห มันลงไปเลยอ่ะ โอ้ my god ถือว่าเป็น seed ที่แปลกดีแล้วก็น่าจะเล่นยากอยู่พอสมควรนะ แมนชั่นที่สูงที่สุดในเกม Minecraft แล้วก็เป็น seed ที่แบบ โอ้ my god seed ที่ดีที่สุดของแมนชั่นอย่างนั้นหรอโห แล้วจะขึ้นไปยังไงอ่ะ โอ้โห คือแมนชั่นมันติดกับภูเขา แล้วมัน generate แบบแปลกๆเลย มันทำให้บล็อกข้างล่างมันสูงขึ้นมา โอ้ my god ไม่เคยเห็นแมนชั่นไหนสูงเท่านี้มาก่อน และตอนนี้ผมก็อยู่ในแมนชั่นที่สูงที่สุดแล้วแมนชั่นอยู่ไหนอ่ะ เราต้อง warp ไปหรือเปล่า เฮ้ย อะไรอะสูงๆ ใช่แมนชั่นไหม <gasps> ผมเห็นได้จากไกลๆ เฮ้ย เราเกิดแถวๆนี้เองอ่ะ ก็คือเราต้องผ่าน pillager ตรงนี้แล้วก็ไปยังแมนชั่นตรงนี้ครับผม โคตรใหญ่โคตรยาว เอาละนี่จะเป็นแมนชั่นที่สูงที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้ว แล้วถ้าเราอยากขึ้นเราจะขึ้นยังไง <laughs> คือมันจะต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ โคตรสูงเลยนะเนี่ย ขนาดผมบินยังช้ามากเลย มันสูงแบบสูงโคตรๆเลยอะโอเค ในที่สุดผมก็ขึ้นมาได้แล้ว โห กว่าจะขึ้นมาได้ มันมีอะไรพิเศษเปล่าก็ดูเหมือนแมนชั่นธรรมดานะทุกคน อืม ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแมนชั่นธรรมดาแหละ เอิมใน Bedrock ผมดูพิกัดยังไง ผมดูไม่เป็น เขาดูยังไงอะผมต้องไปเปิด setting อะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อยากรู้ว่ามันจะกี่บล็อกกันแน่ โห แต่สูงมากเลย ว้าว โอเค ถือว่า seed นี้เป็น seed ที่จริงแล้วก็ โคตรสูงเลย Seed ที่จุดเกิดดีที่สุดในเกม Minecraft ซึ่งเราจะเกิดข้างๆแมนชั่นก็ปกติไม่ใช่หรอ โอ้มีหมู่บ้าน มี pillager แล้วก็มี shipwreck ไม่เพียงแค่นั้นยังมีถ้ำ rush อีกครับทุกคน โอ้เดี๋ยวนะ แมนชั่นมันสูงอีกแล้ว เอ่ออะไรเนี่ย ซอมบี้อยู่ข้างล่างช่วยด้วย คือเดี๋ยวนะ นั่นมัน Ancient City ครับทุกคน คือมันจะมี structure อะไรเยอะขนาดนี้ผมว่า seed นี้น่าจะเป็น seed ที่เราเกิดมาแล้วเจอ structure เยอะที่สุดแล้วล่ะไหนดูซิผมจะเกิดตรงไหน ผมเกิด เอ่อ ที่ไหนวะเนี่ย seed ที่ยากไม่ใช่สิ seed ที่จุดเกิดดีอ๋อผมจะเกิดตรงนี้ จะมีแมนชั่นอยู่ข้างๆครับ แล้วก็จะมีหมู่บ้านแล้วก็ pillager shipwreck อีกตรงนั้นอีกโอ้โหมีครบหมดเลย iron golem มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งตัวในกรงมีไหมอีกตัวหนึ่งอืมไม่น่ามีแล้วนะ โอเคผมจะลงไปข้างล่างดูนะว่า เฮ้ยมันเหมือนเป๊ะเลยอะทุกคน คือมันสูงแบบสูงอันเหมือนอันที่แล้วเลยอะแต่อันนี้น่าจะไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะมีหมู่บ้านอีก คือหมู่บ้าน เออทำอะไรกันอะ
Help me! Help me! Help
โอ้ villager ฉันจะช่วยนาย นี่แน่ฉันจะช่วยนายนะ โทษทีอู้ข้างล่างมี Ancient City ตามคลิปเลย แล้วข้างๆก็มีเพชรด้วยครับ โห เป็น seed ที่ถือว่าเราเกิดมาปุ๊บเราเราเอาชีวิตรอดได้เลย ผมเห็นอะไรแปลกๆ อะไรวะเนี่ย คือ <laughs> แมนชั่นนี้อืมคือถ้าไม่มีอันนี้คือแมนชั่นจะยืนตรงไม่ได้ใช่ไหม ถ้าผมตัดออกอะเออ ลืมไป Minecraft บล็อกมันลอยได้อยู่แล้ว โอเค seed นี้ถือว่าจริงนะทุกคนไปลองกันได้ อืม seed ที่ Blacksmith มีเพชรเยอะที่สุดครับผม เอาล่ะ seed ก็คือตามตัวเลขนี้เลยแล้วก็ Blacksmith อยู่ตรงนี้ครับ มาดูซิว่าเพชรมันจะมีเดี๋ยวนะ มันเยอะอยู่นะเนี่ย กี่อันน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันหกอันเลยนะ แล้วก็มีเสื้อเหล็กแถมมาด้วย โอเค ต้องไปลองผมไม่เคยเห็นอะไรที่ Blacksmith เพชรเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย ไปหาเพชรกัน อู้ เกิดมาก็เจอหมู่บ้านเลยแฮะ เข้ามาใน Blacksmith ครับผมว่ามันจะมีเพชรเยอะจริงหรือเปล่า ขอดูเพชรหน่อยว่าจะมีกี่อัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอัน อู้ ขอเก็บมาหน่อยนะ คือเข้าเข้ามาใน seed นี้คือรวยอ่ะทุกคน เอยโยสวัสดีครับ ต้องการเพชรเปล่า นี่ให้เพชรครับ เอาไปเลย seed นี้ถือว่าจริงนะทุกคน สุดยอดอ่ะ อันนี้ผมชอบ seed หายากในเกม Minecraft แล้วเขาขุดทรายเขาบอกให้ดูถึงตอนจบแล้ว อะไรอ่ะกรง spawn spawn ททำไมมีห้าอันเลยเหรอ โอ้ my god มีห้าอัน ปกติอันหนึ่งก็หายากแล้ว อันนี้ไม่ มันติดกันห้าอันเลย สุดยอดนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโลกที่มีกรง spawn ห้าอัน ซึ่งมันอยู่ไหนนะ เขาให้พิกัดอยู่นี่ นี่ครับพิกัดก็คืออันนี้เลย ผมจะ warp ไปเลย ซึ่ง เอ้ย เป็นทะเลทรายครับ แต่ต้องมาดูว่ามันจะมีจริงหรือเปล่า ผมจะใช้ Spectator Mode แล้วก็ลองลงไปดู เดี๋ยวนะ หุย เอาจริงดิ ขอขุดก่อน ขุดไปครับผม ขุด ขุด เอิมเดี๋ยวมัน bug มัน bug อะไรเนี่ย ขุด ขุดครับ ขุด เฮ้ย ทุกคน คือ คือมันเป็นกรง spawn หมู ใช่ไหมเฮ้ย จริงว่ะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ คือมันเป็นกรง spawn ของหมู คือเราจะมีอาหาร infinity เลยสี่ท่าอย่างเงี้ย เฮ้ย สุดยอดว่ะ แล้วข้างในมีกล่องด้วยครับ อยากดูในกล่องอะว่ามีอะไร เอิมเอ่อ เปิดกล่องไม่ได้ฮัลโหลฮัลโหล ขุดได้ไหมอ๋อ ตัดได้อยู่ ในกล่องมีอะไรครับ ไม่มีอะไร ว้าว ผมไม่รู้จะพูดอะไร ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่รู้ว่ามีจริงด้วย สุดยอดว่ะ